กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับ ซ่องน้องนาดคือเก่าเด้อพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
ส่งไปน้องแก้มบุ๋มหัวนี่
ซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อพี่น้อง
กินตอนนี้กำลังสิผ่าบักโม่พี่น้องเอ้ยกำลังสิปาดบักโม่กิน
สวัสดีป้าลุ ง สบายดีป้าลุงมากิน
มหาเหล็กไหม้เลยพี่น้องเอ้ย
หมักโม่นะน้องกิ๊กกี้เด้อ
มหาเหล็กถึงมหาหลัก
มันคือหมักโม่เต็มน้องก็น้องแก้มบุ๋มเยอะ
บ่เอามาห้องขึ้นให้ป้าลุงเบิ่งนำ
เนาะต้องห้องกัน
แม่น
เอายังห้องเลย
หาหยังก็ได้
มาห้องเลยร้อย
โคกนะ
ก่อน
เสียใหม่ยังนอกหก
<laughs> ได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ
กินบักโม่หวานเด้อพี่น้องเห็นว่าซัมนี่ก็หวานหวานเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้านี่นะหวาน หัวแก๊บ
อืม
หวานแซ่บพี่น้องเอ้ย กินน้ำกันเด้อปลาลุง
เสียงคอไปห้องออก
เสียงคอน้องกิกกี้และอ้ออ้อ เสียงออกออกสำไก่เนาะ
ท้อ
อืม ท้องหิวแฮง
เงินหิวข้าวบ่ลอย
ให้เรากินเขา
ฮะ ท่านได้กินข้าว เข้ามาทางเฮียนเขายังไม่กินข้าวบ่
อยาก
เฮากิน
กินแต่มื้อเช้าพวกเราน่ะ
ทอดไข่
โอ้ย
ก็บ่กิน
กินกับก้อยปลาแล้วก็มาเมื่อกี้
เด็กน้อยหาก็เกิดบ้านนี่ลงที่ พี่น้องเอ้ยเว้าหลินเว้าหัวเด้อพี่น้อง
อื
กินบักโมหวานนำกันเด้อปลาลุง
ม หวานอะไรรอ
หวานบ่
หวาน
บักโมนี่น่ะหวานได้
มะม่วงพอน้ำปะเนาะ
จ้ะ เขาเห็นมันได้คือหวานเนาะ
เอาดู
หัวเข่านะพี่น้อง
หัวเข่าจน
ลมหนาวแล้วก็สีแตกแม่นจักหน่อยสีข้ามกำลังสิเข้าตอนนี้
<laughs> ตั้งมันเข่าแล้วผมว่าวันกำลังสีเข่าก็ยา
อืม มะม่วงก็เป็นกระเพงค่ะ
มองแดงโอ้ยบ่แดงแหงปานใดเฮ้ยหน่วย
แดงจังเลย เดินแห่งกับพวกกิน
เป็นสีมันหวานอยู่บ่สีแบบ หวานอยู่
มึงกับไปยังไง
มีเวลาแน่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ได้ไปใส่
พอมีคนเผายาย
แม่ แต่ว่ามีคนเผาเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องแก้มบุ๋มก็ ไคแน่แล้ว ตอนนั้นไปทางใดก็แทบสิบ่ได้ไปเลยนี่ยังมีเวลาไปหาขุดกบขุดเขียดค่ะพี่น้อง
แม่นี่
ตะกี้บ่ฮู้ว่าสิกินหยังเลยเนาะ
มาเยอะนะ
อืม อ่ะ
นี่ มาทีหลัง กินเด็ก อืม
บ่อยากหวานหน่อยๆเนาะ
แรกๆก็สิมาชวนแม่น้องแก้มบุ๋มนี่โอ้
<laughs>
ว่าสิชวนแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะไปขุดแมงซ้อนพี่น้องเอ้ย
หากมันค่ำแล้วพี่น้องน้องหนัดมาค่ำโพด
แม่นแมงซ้อนนั่นบ่อนที่ไปขุด
ลุง
เฮ้ย
ปีที่แล้วนี่หลาย
มื้ออื่นเช้าจากไปเนาะเฮ้ยเนาะ
แซ่บ หมักหมู
บอก
หมักแตงโม
แม่น้องแก้มบุ๋มสิอยู่อานอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแต่เพิ่นนอนอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง หวานแดงค่ะ หน่วยมังโม่กับหน่วยน้อยๆเอาเปาะไอ้แปะพี่น้องเอ้ยหน่วยบ่ใหญ่ หักหวานเด้อปลาลุง
หวานแซ่บ ขม
<laughs> ทั้งหวานทั้งขมบ่
อืม คงเป็นจะจ๋ามัน
กินนำกันเด้อจ้าพี่น้องกูคนเนาะ
เพิ่งว่าบ่
ปิงนะนะ มันก็สิหลายแต่ว่าแต่เก่าก็ยังจำซึ้งกับปุ่น
เฮ้ย
บ่แม่อืม
น้องที่เขาสิไปเนาะ
ปีที่แล้วนี่พี่น้องปีหลายหลาย
เออบ่ได้โทรหาแม่น้องดำเนาะ
นับนั่นโอ้ย บ่อยากเว้าเลย
เฮ้ย บ่ได้โทรหาแม่น้องดำมาหลับแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นอยากมาได้อ
เว้าแม่น้องดำก็ยังอยากกลัวมื้อก่อนพี่น้องเอ้ยจูงรถกับลูกอยู่แถวดง
อยากหัวสิไปไสเจ้าเบิ่งแนมเบิ่งหน้ากันกับลูกเงินบ่มีให้ค่าสร้างเนาะ มาแนมเบิ่งหน้ากันเฮ็ดหลอกล่อสิไปไสพี่น้อง โพดโพ เงินบ่ติดธงยังไปบ้านคนเฮาหายเพิ่น เออว่าเงินบ่ติดธงยังไปบ้านคนเพิ่นหัวเพิ่นก็ได้ พี่น้องเอ้ย
เงินเพิ่นพากไว้นำผัวเพิ่น
<coughs> เออ
มีบ่หลายดอกค่ะผัวเพิ่นเป็นคนเก็บไว้
เออ
เพิ่นเอาดำเล็กดำน้อยไปเพราะว่าไปเติมน้ำมันรถ แล้วก็ลูกซื้อกินขนมแหน่เพราะว่ารถก็มาหัวบาดนี้ <laughs> เงินก็เลยบ่พอให้ค่าสร้าง
ถ้าอยากหัวเนาะ
โทรหาหลานทันทีเลย ทันทีแท้ส่วนกับเฮา ส่วนกับเฮาแล้ว
แล้วเพิ่นไปฮอดบ้านดง
แล้วบัดไปก่อนเฮา ไปงานศพเมื่อวาน
ว่า
ปิ่นออกเนาะ
สมัคร ข้างในก็บ่ต้องกินเด้อน้องแก้มบุ๋ม
ตอนลงไปที่
บรรยากาศลมหนาวพี่น้องเอ้ย
ลมหนาวปานนี้สมายังกินหมักโม่บ่ท้อยพี่น้อง
ของหมักพี่น้องเอ้ย
หวานอร่อยเนาะ
หวานเลย
หมักโม่หวานว่ะ
มื้อนี้ไปหากบหาเขียดได้บ่
กบสามโต
อืม
ปกติกับแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ค่อยกินกบได้อพี่น้อง ตั้งบ่กินเลย ไปมื้อนี้ผู้ไปนำกันน่ะเพิ่นกินกบ
แม่
แม่น้องแก้มบุ๋มเที่ยวแต่จกเอาเพิ่นว่าคนบ่กินกบคือได้แต่กบแท้เพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นบ่ได้เพื่อโตเอาอ้วนว่ะ
อืม ไปสองคน เออปลาคนกบ
ไปสองคนพี่น้องเลย ไปขุดกบ เฮายังบ่ได้ไปแต่ทางหน้าเฮานะ
มีบ่ทาง
น้ำไม้ก็มีได้น้ำไม้
อืม
น้ำไม้ไหลก็ยังอ่อนด้วยๆได้ ไปบ่มื้ออื่นนะวะ ไปมื้อนี้ก็มันค่ำแล้วเนาะ
โทรบอกทอแม่ก็แล้วจะให้นอนอยู่วะ
อืม
แต่นอนอยู่บ่เป็นหยังเราเคยนอนอยู่เนาะ
อืม เป็นหยังเมื่อก่อนก็นอน
แต่สัญญาณบ้านเพิ่นน่ะบอกได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่ดี
บ่มี
มีเป็นบางบ่อนบางจุด
แม่น
อยู่เทิงเฮือนเพิ่นมีบ่อนหนึ่งบ่
บ่เดียว
แต่ว่าโหลดคลิปน่ะครึ่งชั่วโมงเพอเพิ่นโทรศัพท์ให้มันสะเป็นชั่วโมงผมจักพี่น้องเอ้ย
จนฮ้อนโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าสิโทรออกโทรเข้าตามเน็ตที่ว่า บางทีก็มี FC โทรมาบางทีก็เฮารับแต่ว่ามันรับบ่ได้นะพี่น้อง
แม่น
สัญญาณมันบ่ดีเพิ่นก็ว่าโอ้ยเฮ็ดหยังน้อคือบ่รับสายอะนะ
เจ้าน้องหลาขี้คุยสิว่าแม่น้องแก้มบุ๋มขี้คุยก็บ่แม่นพี่น้อง ตั้งสัญญาณห่วยแฮงตั้งบ่มีสัญญาณเลย
แม่น บ้านอยู่กลางป่ากลางดงเนาะ
แม่นจักสิเฮ็ดแนวใดแหละ เอากาบมันไปให้หมูเด้อลูก
ยังเด็กน้อยยังคือกินเก่งแท้น่ะ
จนบ่ได้หันใจเลยพี่น้องเอ้ยน้องแก้มบุ๋มเป็นหวัดนะพอเลยลูก แห่งยามันได้นี่
มันแซ่บ
หาเห็นบ่
แม่เกลือลูกแล้วบัดนี้
เด็กน้อยยังฮู้เลยว่าแซ่บ ก็ทำไมไปบ้านทางใดดังอานะ
ทางนั้นใส่
ต้องไปห้องของนั้นนี่โอ้โอดโอด
อืม
คิดว่าก็ทำไมไปบ้านชู้กัน
ทางนี้ทางนี้
บ่แม่นบ่
อืม เอาเลยเงินไปแล้วเลย
ให้ผ้าอีกด้วย
ทางแก้มบุ๋มบ่จักซะเลย
ป้า
มันก็บ่มีแหลนถง พาแม่แม่
แหนนก็บ่ต้องกินหลายลูกพอแล้ว
โอ้ย
อันเนยหายน้ำวางมาเนี่ยเนาะ
โดย
หายน้ำกว่ากากเลยเนยกันนะ
มาบุ้มมาเลยเนาะ
อืม
กี้มาแม่กี้แหละ
มันก็น้องแกมึงก็อยากมาน้ำน้องก็มึงอยากไม่อยากทางบุ
อืม
อืม
เรียก อันเช้าอื่นก่อนถ้าอยากทางอยู่นะฮะ จ้ะ
มาเราทางไว้เลย
อืม
ตัวเพิ่นว่าสิมองว่าสิมากับผู้นี้สองคน
อืม
ตัวเพิ่นว่าไปเวียกก่อนแป๊บหนึงเดี๋ยวสิมาเอาเพิ่นย่างอยู่ในหนทาง เลยถามแม่ ว่าให้เพิ่นเมื่อนำอยู่บ่เมื่อโลดว่าซั่น
อืม
ก็เลยเอิ้นเอาเพิ่น แล้วเลยว่าสิมากับนี่สองคน
สีบ่อยากแดงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพียง หัวตัวนี้เนาะ
ลาโลด
พี่น้องคลิปนี้ก็สิลำลาพาจากไปพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปสบายดี
จะไปปลาลุง
ไปเลย